เพจแอดมินต้น TP7 ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย 100% ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ
แข็งแข็งแข็งได้แข็งได้แข็งต่อเนื่องแข็งต่อเนื่องสองครั้งสองครั้ง ปับตาย แข็ง ลำครับลำลำเรียบร้อย solo queue ไป1 EA แบบ easy มาเล่นซีไอ เล่นได้นะเนี่ยแช่ได้แช่ได้ ตายตายตายเฮ้ยหนึ่งวิหนึ่งวิสวย เป็นฮีโร่ที่ยังไม่มีคลิปในช่องเป็นหนึ่งในนั้นเลยเตียวเซียนโหเอฟเฟกต์ skill โคตรสวยเลยโห skin ผมเขียว
ว้าว
เลือกมาโชว์ skin ไว้ เล่นล่าสุดนี่น่าจะประมาณช่วงมันเข้ามาใหม่ๆนั่นแหละช่วงแรกๆนั่นแหละ ไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่ตัวเนี้ย จะแช่โดนหรือเปล่าวะ นี่ไง นี่โอ้โหจินตนาการไปไกลมากโอ้ flicker เสียแล้วครับต้นเกม ลุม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 เรามีสามเรามีสาม เรามีสามเฮ้ยแข็งอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนแข็ง แช่ต่อไม่ได้ว่ะหนึ่งวิหนึ่งวิ ไป first blood โอ้โหโชว์ไปหนึ่งทีเอ้ยแฟดหิวแฟดหิวแฟดหิวหนึ่งวิหนึ่งวิโอ้โหแม่งหลบกูได้หลบได้ไงฟ้า โอ้โอ้ไม่เห็นวงไม่เห็นวง skill สองมันเป็นสีม่วงๆอ่ะฮัลโหล เอฟเฟกต์ skin มันทำพิษอ่ะมันเป็นวงม่วงๆขึ้นอ่ะโอ้ไม่เห็น สวยแล้ว สวยแล้วเอฟเฟกต์ skin ทำพิษซะแล้ว มันไม่ขึ้นเป็นวงเลยอ่ะตอนแช่เนี่ย มันต้องรอก่อนถึงจะขึ้นเป็นวงให้อ่ะเออ เลนบนเยอะนะบนเยอะนะกำลังวิ่งไปนะกำลังวิ่งไปนะ กำลังวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเตียวเซียนคุง เฮ้ยได้ว่ะหนึ่งตัว แข็งแข็งแข็งได้แข็งได้แข็งต่อเนื่องแข็งต่อเนื่องสองครั้งสองครั้ง ปับตายสองวิสองวิสองวิหนึ่งวิหนึ่งวิปับ ตีไปเรียบร้อยฮึบ เรียบร้อยสวยเพื่อน ตามแผนเลย อ้าวเลือดเหลือแค่นี้ตอนไหนเนี่ยอ้าวจะตายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโดนมีคนโดนมีคนโดน แช่หนึ่งตัวครับแช่สองตัวลำสิครับลำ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 ปับไม่ตายสักตัวโอ้โหเหลือตัวละ100 200เรียบร้อย แช่รอเลยสัตว์แฟด โอ้โห triple kill
ว้าว
ไปให้เมียนตีเปล่าเมียนตีเปล่าไม่เมียนตีอย่าเพิ่งไปไล่เขาสองวิสองวิ ไปให้ลาวิวข้างหลังลาวิวข้างหลังได้ข้างหลังได้มันโดนแช่มันโดนแช่ซับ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 นั่นแหละนั่นแหละ กู flick slow ได้ flick slow ได้ โอ้โหช่วยได้แค่นี้ถอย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  อ้าวโปเกมอนกูไปทำอะไรข้างหลังอ่ะ เฮ้ยโปเกมอนกูวิ่งผ่านเขาได้ไงเนี่ย โอ้ไม่โดนโดนไหมวะโดน เลนกลางนี่ดักได้นะเนี่ย น่าจะมีสักตัววิ่งมาหรือเปล่ามันเอามังกรอยู่อะ ไม่ใช่ แข็ง ลำครับลำเรียบร้อย solo queue ไป1 EA แบบ easy เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยยังพอเล่นได้อยู่นะ เริ่มแช่โดนแล้วว่ะเริ่มเห็น effect skill มาละ โหแช่หนึ่งตัวครับแช่หนึ่งตัวครับ slow ครับ slow ครับเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้ ไปออกมาออกมาออกมาใจเย็นใจเย็น โอ้ตายโอ้โห อยู่ดีก็ตายแฟด เดี๋ยวแช่ให้แช่ให้ แช่แช่แช่ โดนหนึ่งตัวซะงั้นว่ะ นี่ไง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 2 วิ2 วิ2 วิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังโดนหลังโดนครับหลังโดนครับ โอ้เทพยอนก็โดนไล่2 วิ2 วิน้อง2 วิถอยมาก่อนถอยมาก่อน <laughs> เรียบร้อยลิดิสแม่งวิ่งไล่ โอ้เลนกลางทิ้งไม่ได้ว่ะไปไม่ได้ต้องเคลียร์กลาง รอเข้ากลางนี่รอเข้ากลางนี่ ไปไม่ได้นะตรงนั้นนะ โหคิวเพื่อน มึงไม่ฟังกูเลย มาเล่นซีไอ เล่นได้นะเนี่ยแช่ได้แช่ได้ ตายตายตายเฮ้ย1 วิ1 วิสวย สวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยมันเอามังกร มันเอามังกรมันเอามังกรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แช่แข็งแบบด้านหน้าโอ้โหฟิกไปจับหนึ่งที ไม่ตาย อัพ skill ผิดด้วยเมื่อกี้โอ้โหลนจัดจัดให้ตายเถอะนะ โอ้โหเฮ้ยเตียวเซียนเวทแดง มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วเนี่ยได้เนี่ยแช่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  ลำอยู่ลำอยู่ลำอยู่โอ้โห <laughs> นี่ไงเจ็บไปสิมึง เฮ้ยสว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 ย นี่ไง แชร์ไปหนึ่งที2 วิ2 วิ2 วิ โอ้พลังของ skin ชัดๆ นี่ไงแข็งไปสิหนู2 วิ2 วิ1 วิ1 วิ slow ไปหนึ่งที เจ็บ ตีป้อมตีป้อมไอเซฟตีป้อม dark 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 เลนล่างก็ได้นะเชียร์เลนล่างแล้ว dark เอา dark เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนวิ่งมาวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ รอปิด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 ตรงนี้ รอปิดตรงนี้ กำลังวิ่งไปนะ5 วินะ5 วิ5 วิ5 วิ อ๋อเรียบร้อยแตกแม่งเอ้ย damage ไม่ค่อยแรงอ่ะตัวเนี้ยเน้นซีซีมากกว่า โปเกมอนกัวร้อน แข่งแบบต่อเนื่องแข่งแบบต่อเนื่อง มาแล้วมาแล้ว dark ได้ dark ได้มัน low มัน low เมื่อกี้มีไอ้ไปเคลียร์ล่างคนหนึ่งสิ ออฟกูทำอะไรเนี่ย ป่าอยู่ไหนเฮ้ยคิว โอ้มันเห็นนะเนี่ยมันเห็นนะเนี่ย มาละมาละ <laughs> 30 วิ30 วิ กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เคลียร์บนนะเคลียร์บนแป๊บเคลียร์บนแป๊บ1-1ตอนเนี้ยสู้ได้อยู่สู้ carry ครับพี่แช่ดู พลังเขา skin ใหม่ กำลังวิ่งไปนะกำลังวิ่งไปตรงกลางตรงกลางโซนกลางเลยครับ เฮ้ยมีคนเปิดประเด็นเกิดขึ้นมีคนเปิดประเด็นเกิดขึ้นเน็ตน้อยขังมันสิ โอ้โห skill บ้าอะไรวะเนี่ยขังกันเองด้วย จบได้นะเนี่ยจบได้สักกันนะเนี่ยจบได้นะเนี่ย ฆ่าได้นะเนี่ยตัวเนี้ย ต้องโชว์ท่ายาก ultimate ปักเรียบร้อยทำทำไมไม่รู้ MVP ไว้25ว่ะ เอ้าพลังของ skin ใหม่ได้ MVP แบบ easy
โปเกมอนวิลเลจ100%อยู่วะ
เฮ้ย สร้าง damage เยอะสุดอยู่นะ
เกอร์ไอ้เหี้ย
25% ว่ะ 11 แล้วก็ 64